สวัสดีค่ะต้อนรับคุณเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นผ่านทางช่องหมายเลข 11 ของบริษัทสาครเคเบิลจำกัด ในเขตพื้นที่อำเภอบางพลี บางเสาธงและบางบ่อกับดิฉันสายทันเพชรค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามที่ประเด็นข่าวแรกกันเลยค่ะ อำเภอบางพลีค่ะได้จัดโครงการฝึกอบรมวิทยากรระดับหมู่บ้าน ชุมชน หรือครูคอค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับบทบัญญัติสาระสำคัญของการร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่หลังเดิม ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายวีรพันธ์ ดีอ่อน นายอำเภอบางพลี เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมวิทยากรระดับหมู่บ้าน ชุมชนครู เพื่อเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญ โดยมีกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอบางพลีเข้าร่วมการประชุม สำหรับโครงการฝึกอบรมวิทยากรระดับหมู่บ้าน ชุมชน ครู เพื่อเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญ ได้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับบทบัญญัติ สาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ โดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการสรุปเนื้อหาสาระสำคัญ และเรื่องใหม่ในรัฐธรรมนูญ ประชาชนจะได้อะไรบ้างจากรัฐธรรมนูญ และ 10 ประเด็นสำคัญที่ต้องรู้ในรัฐธรรมนูญครับ